ตอนแรกเจ้าคิดว่าหยัง คิดว่าเต่าบ่เจ้า มันคือเนาะ เห็ดโกโจ เดี๋ยวค่อยคิดว่ามันขี้หอยข่อยอะ <laughs> คิดว่ามันขี้หอย ไอ้หอยทากบ้านเฮาอะนะ
อ่า
คือนี่ใช่ว่าเขาจะออกแบบมาจากหั่นมาจากไง
แม่
ออกแบบมาจากขี้หอยอะมาจาก
แม่
ที่ทำความสะอาด
เก็บ
ของแม่บ้าน
ถู
คอยเก็บกวาด
เจ็บ
เช็ดถูต่างๆ
ตีเสร็จเช็ดถูสะอาด
บ่แปลกใจว่าเป็นหยังเมืองไทยทำไมสะอาดจัง สถานที่ท่องเที่ยวของคนไทยทำไมสะอาดอย่างนี้เนาะ
เงาแวบเลยในแบบ
เงาเลยอ่ะโอ
ในเว้นรถ้ไฟอะ
ย
รถไฟ
อันนี้มันสุด อันนี้ขัดกี่รอบพี่ ขัดกี่รอบครับ กี่รอบ 3-4 รอบใช่ปะ อ๋อ โอเคครับผม นะทุกคนนะ นี่นะ เป็นการขัดที่ว่า สบายดีไอ้
ฮะ
อีหยังกันน่ะ
ใส่
เห็นบ่ โอ้โห ยังไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดู มันคือหยัง มันคือจี้จี้จี้แถวๆ มาเบิ่ง มาเบิ่ง
สาดไปนี่มาเลย
ไล่ไปนะ โอ้ย ข้อยคิดว่าเต่า คือเต่า มันก็คือเต่าแต่ละ เขาเอิ้นหยังกันน่ะ
ก็ถูพื้นบ่
เออ
อ๋อ
บ่เป็นหยังหรอกว่าไอ้ มันมีกล้องอยู่ติ เดี๋ยวขอเบิ่งกล้องเขาเจ้าตัว นี่นะทุกคน มีคำการทำความสะอาดอีกนะ มา มา มาเบิ่งแหน่ มันยังไงน่ะ มันคือหยัง มันแม่นยังไงฮะ
ไป
แปลกใจบ่ หมากขี้หอยบ่ หมากหอยบ่
คล้ายๆบักหอยตาย
คล้ายๆหมากหอยเนาะ คือหมากหอยดีว่ะ อันนี้มันเป็นเครื่อง
อ๋อคือ
สงสัยบ่
เขาถูพื้น เขาถูพื้น
เออ
เขาเก็บกวาด นี่แหละพี่น้อง เมืองไทยสุดยอด มีทุกอย่างพี่น้อง
Sorry, sorry. Get out, get out, get out ไปเลย นั่นทุกคน คือ เออ ดู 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 คักบ่ คักบ่ เฮ้ย มันคืออย่างไร
มันหาได้ยากได้แบบนี้ บ่มีได้
อันนี้มันเครื่องถูพื้นเลยพี่ ใช่ป่ะ เอา ทันสมัยจริงๆ ว่ะ
เครื่องเก็บขยะเนาะ
เออ
คล้ายๆเครื่องเก็บ
ข้อยคิดว่ามันเป็นหอยเดือเลย คือหอยเดือเลย ไม่ออกแบบมาจากหอยเดือบ่
นี่
เจ้ามาจากไหน
เป็นระบบยัง ระบบมันไปเอง
ฮะ
ระบบเปิดไปเองบ่
ระบบไปเอง
หรือว่าอยู่
ยุบ่ได้ ระบบไปเองนั่นนี่นะ อันนี้คือเครื่องทำความสะอาดใช่ไหมพี่ ใช่ป่ะ โอ้
นี่พี่น้องเบิ่ง
อันนี้สุดยอดเลยครับผม อันนี้เขาทำทุกวันไหมครับ ทุกวันเลยเหรอ อ๋อ สุดยอดมากๆนะครับทุกคน
สุดยอดพี่น้องสุดยอด
นี่มันแบบ
นี่แหละประเทศไทยสุดยอด
ไม่แปลกใจนะที่ว่าพื้นสะอาดนะ
ถึงว่าแล้วมันจะสะอาดก็ย้อนนี่
ย้อน <laughs> ตอนแรกเคยกินมากี่หอย <laughs> คือเนาะคือมากี่หอยเนาะ แปลกใจเนาะ น้องบ่าวเนาะ เจ้าแปลกใจว่าไงเจ้าคิดว่าอย่างตอนแรกเนาะ
แปลกใจแปลกใจตอนแรกนึกว่าอิหยัง
คอยถามหน่อยเจ้าคิดว่าอย่าง
คิดว่ายังของอิหยังเกาะ
ฮะ
ไข่เต่านะ
เจ้าคิดว่าเต่า
เออ
เนี่ยคือคิดว่าเต่า
ถึงว่ามันสะอาดสะอ้านก็ย้อนหยังย้อนนี่แหละ
อันนี้ที่ไหนครับแต่เพราะมันยังเงาแบบเงานะ
โอ้เบิ่งมีแบบมี
แล้วก็มีป้าแค่คอยทำความสะอาดนะ
เออ
โอ้ดีนะทุกคนนี่ไง
ยอด
อันนี้คือเป็นความทำความสะอาดตลอดนะ บางคนมาแล้วก็อย่าไปทิ้งเนาะ อย่าไปทิ้งเพราะว่ามันจะเดือดร้อนให้กับคนที่เขาทำความสะอาดอยู่ที่นี่ นะทุกคน เบิ่ง บ่ได้ใส่แห้งได้
ไปเองแหละเนาะ
ค่อยๆสุกเลย
มันไปเอง
ค่อยๆเลยคล้ายๆแบบไปเองนะค่อยๆนะ ตอนแรกข้อยคิดว่า
มันมีน้ำนำได้เนาะ
อีช้างตอนแรกอะ คือ
มันมีน้ำนำได้นะ
ฮะมีอะไร
มันมีน้ำแบบค
มีแบบค่อยๆเป่า
ล้ายๆ
ค่อยๆ
อิหยังก็ถูพื้นน่ะ
ตอนแรกเจ้าคิดว่าอย่างคิดว่าเต้าป่ะเจ้า มันคือเนาะเห็ดโกโจเดี๋ยวค่อยคิดว่าขี้ห้อยค่อยอะคิดว่าขี้ห้อยห้อยทากมันเท่านะ
อา
คือที่ใช่ว่าเขาจะออกแบบมาจากหันมาจากไง
มัน
ออกแบบมาจากขี้หอยมาจาก
แม่นเนาะแม่น
เนาะเพราะว่าอันนั้นเป็นปากเด้
น่า นี่ข้างล่างเป็นอิหยังก็เป็นผ้ากวาดเนาะ
แม่น
อา
เป็นตัวคัดได้เครื่องคัด
ตัวขัด คล้ายๆเราตัวขัดมันน่ะนะคล้ายๆขัดมันขัด
แม่น แม่นแม่น <laughs> คล้ายๆแบบเป็นระบบคัดเลย เอาทุกคนไป ไป นี่นะเป็นบ่แปลกใจที่ว่าเป็นยัง พื้นคือเงาคืองามก็มีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด และก็ยังบ่พอยังใช้ระบบหอยทากบ่เลยเต้า
ระบบ ระบบ ระบบหอยทาก
คัด <laughs> คัด อันนี้เป็นสิ่งที่ดีเลยนะ และก็มีเจ้าหน้าที่รปภ. ทำ
โอ้ย
รักษาความปลอดภัย
แม่น
ให้เราได้นะ อะไรยังบ่พอให้มา มี
มีที่
ที่ทำความสะอาด
เก็บ
ของแม่บ้าน
ถู
คอยเก็บกวาด
เก็บเช็ดเช็ดเช็ดถูสะอาด
เศษถูต่างๆ บ่แปลกใจว่าเป็นหยังเมืองไทยทำไมสะอาดจังสถานที่ท่องเที่ยวของคนไทยทำไมสะอาดอย่างนี้เนาะ
เงาแวบเลยแนม
เงาเลยอ่ะโอ
แนมไปทางหลอด้ไฟอะ
ย
หลอดไฟ
อันนี้มันสุดยอดอะไรหน่อยเนาะ
เห็น
ไม่แล้วมา เขาจะคัดจากรอบไป คัดจากรอบ
บ่ฮู้กันได้บ่ฮู้กันเลย
ฮะ โอ้
หากเห็นมื้อนี้ได้หากเห็นมื้อนี้ได้
เดี๋ยว ไปถาม โอ้ไม่ก็ไม่แล้ว ขัดค่อยๆนะ
อ๋อก็ขัดเฉพาะตรงนี้
ค่อยๆนะ
ตรงนี้ได้จ้ะอ๋อไว้ถูนะ
อันนี้เอาไว้ถูดิเอาไว้กวาดกวาดกวาดดิ อันนี้ขัดกี่รอบพี่ขัดกี่รอบครับ กี่รอบ 3-4 รอบใช่ปะ อ๋อโอเคครับผมนะทุกคนนะ นี่นะ เป็นการขัดที่ว่าสุดยอดมากๆนะทุกคนนะ นี่แหละเป็นยังว่าคือสะอาดสะอ้านเจ้าหน้าที่ขัดตลอดปะ
เงาเนาะเงาแวบ
เออเอาแบบเลย เพราะขนาดจะขัดประมาณ 4-5 รอบได้
4-5 รอบ
แล้วก็อันนี้ก็ทำความสะอาดกวาดตลอดนะกวาดแล้วค่อยขัดถูถูถู ที่ว่ามันเงามันงามเนี่ยมันบ่แปลกใจดอกไง ย้อนยังมึงนี่ ย้อนเพิ่นทำความสะอาดตลอด ทำความสะอาดตลอดนะ ไอ้นะ เป็นได้เห็นแล้วหูซื้อจังไหนไอ้หูซื้อจังไหนอ่ะ
โอ้
เห็นแล้วหูซื้อจังไหนเนี่ยเอานี่
รู้สึก
หูซื้อจังไหนเอา
ก็ดีนะเนาะ ดีนะสำหรับเนาะ มีคนดูแลแบบว่ามีคน ยังก็ทำความสะอาด นี่ดีหลายนะ
บ่แปลกใจหน่อยเนาะ
แปลกใจ
บ่แปลกใจดอกความย้อนหยังมันคือ
บ่แปลก
พื้นคือสะอาดสะอ้าน แทบจะบ่มีฝุ่นเกาะ
นี่นะนี่ โอ้ยฝุ่นเหนียวตึ๊ดเลย
เสียงดังตี๊ดเลยเว้ย มีบ่เอามือมาเบิ่งดู
บ่มี
เอามือมาเบิ่งด้วยใช่มีบ่
บ่มี มีแต่มือดำ
โอ้ยทุกคน อันนี้ให้เพิ่นพิสูจน์ให้เบิ่งเลยนะ สุดยอดไอ้สุดยอดหลาย
สุดยอดเลยพี่น้องงานไข่
อ๋อ อุ้ยประทับใจหน่อยเนาะอันนี้แหละเขาเชิญบอก คักอะไร
เยี่ยม
ค่าให้คะแนนจะให้เท่าไหร่ไอ้
นะ
ค่าให้คะแนนจะให้เท่าไหร่
โอ้ยร้อยเลยแหละ
ให้ร้อยเลย
ให้ร้อยเลยอีหลี
บ่มีแบบ
บ่มีเลยบ่มีบ่มีบ่มี90
ติดขัดบ่มีหยังเลยบอก
70บ่มีดอกบ่แม่นนักมวย <laughs> นักมวยกันยังมี คะแนนนั่นก็
ยังมียกสี่ยกห้า
เหมือนยังมี
ยังมีนบมีนับยังมีนอก
ยกที่
แต่นี่คือ เต็มร้อย
เต็มร้อย
พี่ย่างมาพี่นะย่างมาใกล้ๆเพื่อนนี่
นี่ก็ล่ะ
โอ้ คักเลยคักเลยนี่
ยอด
มา คักเลย
ดูแล
นี่นะทุกคนนะกะว่าแปลกใจนะดูทำความสะอาด ถูกซอกถูกมุมเลยได้มามาครับมาครับมา
ฮะ
มาพี่แบบถูกซอกถูกมุมเลยเนาะ แบบเห็ดแบบสะอาดใส่ใจแห้งลีเลย
โอ้สะอาดเวลาเขาเนี่ย
ไอ้
ติดมันติดพื้นเลยอ่ะมันบ่ลื่นอ่ะ
นี่คือการการันตีจาก บ่าวเสิร์ชนะครับนี่คือเป็นการันตีจากบ่าวเสิร์ชว่าสะอาดจริงๆและเขา ประเทศไทยใส่ใจเรื่องพวกนี้มากๆผมไม่แปลกใจเนาะบ่าวเสิร์ชเนาะว่าทำไมคนไทย นักท่องเที่ยวถึงชอบมากันเมืองไทยเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวสะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้าน
แล้ว เจ้าหน้าที่ใส่ใจ
ดูแลดี
ที่จะดูแลความสะอาด
แม่นดูแลดี
ดูแลดีมากๆ
ดูแลดีมาก มีทุกมุมทุกจุด มีแต่เจ้าหน้าที่หมด ครับไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงเลยมาเที่ยวที่ประเทศไทยอ่ะมีทุกจุดอ่ะนักท่องพวกที่ว่า อะไร ไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับพวกที่ สร้างเรื่องหรือว่าก่อเรื่องอะไรไม่ต้องย้าน มีเจ้าหน้าที่
มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย
เออ
และยังไม่พอ
ยังไม่พอ
มีเจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาดด้วยปื๊ดเจ๊พี่น้องเลย
แม่น
เราเป็นระบบยังไงระบบเต่าบ่หรือระบบยัง
<chuckles>
หอยทากบ่หรือเต่า
น่าจะหอยทาก เบิ่งคือแบบนั่น แต่แรกงงๆเอาหยังวะแต่แรก
ที่แรกงงคือกันบ่
<chuckles> งงๆอิหยังวะ ไปถามเขาแบบเป็นเครื่องทำความสะอาด
ถ้าบ่ถามเนี่ยคือสิบ่ฮู้หน่อยเนาะคือสิแบบ จังไดล่ะมันงงอะนะเนาะเฮาบ่เคยเห็นแบบนี้นะ แม่นบ่ล่ะ ก็ได้มาเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นใส่ใจได้เจ้าเบิ่งติล่ะจักรอบแหละเฮานั่งอยู่นี่ห้วย มันแม่น 4-5 รอบแล้วบ่ฮะ และก็เบิ่งเนี่ยเราเฮ็ดความสะอาดคือเฮ็ดคักเฮ็ดแน่ได้ ยังบ่ไปไสอยู่นี่กวาดแล้วกวาดอีก
นี่ได้เงินเดือนอยู่
ฮะ
ได้อยู่บ่เงินเดือน
โอ้ยได้เงินเดือนได้ไง ได้เงินเดือนหลายดิ เผลอๆแพงกว่าเฮาอีกดิเงินเดือนน่ะ เจ้าเบิ่งนี่พื้นเงาๆอย่างซี่บ่แปลกใจดอก
โอ้เงาเห็นฮอดเงาคน
แม่นแหละ
ส่ำใด
เงาๆแบบนี้น้องบ่แปลกใจนะเพราะหยังเพราะว่าเจ้าเบิ่ง การทำความสะอาดของเขาเจ้าเจ้าเบิ่งใส่ใจทุกรายละเอียด ใส่ใจทุกตารางนิ้วโอ้ยทุกคนเลย
เขาบ่ปล่อยปละเลยเนาะเขาบ่ปล่อยปละแบบว่า
นะทุกคนนะ
นักท่องเที่ยวมาเล่นมาเที่ยวแล้วก็เขาบ่นั่นเนาะเขาบ่ปล่อยว่า วันหน้าวันหลังค่อยมาเฮ็ด
ถ้า
นี่เฮ็ดตลอดเลยเดะ
แม่น
เฮ็ดเลยเดะเวลาเขา
เจ้าสังเกตเบิ่งเลยเป็นหยังนักท่องเที่ยวคืออยากมาประเทศไทยก็ย้อนแนวนี้ไง
ย้อนอีนี่มันความสะอาดเดะสะอาดสะอ้าน ขยะขี้เหงื่อบ่มีเบิ่ง เวลาเขานั่งบ่ติดก้นเขาบ่ติดตูดเขา อา
คนมันก็อยากมาหน่อยเนาะ
โอ้ยเขาก็อยากมา
เอาพี่น้อง คลิปนี้บ่าวเสือกับบ่าวเสือก็อาจจะขอจบไปเท่านี้หน่อยเนาะ
ครับ
กาผู้ใดอยากติดตามอ้ายสามารถไปติดตามได้ทางไหนได้
ทางช่องบ่าวเสิร์ช Channel ทางช่อง
อ๋อ
YouTube เด้อ
ทาง YouTube บ่าวเสือ
แล้วก็
Channel เนาะ
แล้วก็
อ๋อ
มีสองทางนำสามทาง TikTok
ต่อช่องทางไหนต่อชื่
ต่อมาช่องบ่าวเสิร์ชคือกัน
อบ่าวเสือ Channel กันบ่โอ้ทุกคนฝาก
คือกัน เฟซ
เอ้า
ทางเฟซนำ
เขียวบ้านฟ้า บ้านฟ้า บ้านฟ้าเท่าไหร่
การช่องบ่าวเสิร์ช Channel
Channel กัน โอเคนะทุกคนนะ ฝากอ้ายชายไว้อีกคนหนึ่งนะทุกคนนะ ฝากติดตามไปเป็นกำลังใจเพิ่นนะทุกคนนะ ตอนนี้เพิ่นกำลังสู้แล้วก็เฮ็ดคลิปนะทุกคนนะ บ่าวแนวก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้บ่าวเสิร์ชนะทุกคนนะ คลิปนี้ EP นี้บ่าวแนวกับบ่าวเสิร์ชก็ขอจบไปเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีอ้าย สบายดี ครับผมทุกคน